สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องสุขภาพและความงามนะคะ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องนวดที่น่าสนใจมากๆสองแบบค่ะ คือการนวดด้วยหินภูเขาไฟ หรือที่เรียกกันว่า hot stone กับอีกแบบคือการนวดด้วยหินเกลือหิมาลัยค่ะ Himalayan salt stone
ครับผม
คือประเด็นที่แบบน่าสนใจมากๆตั้งแต่แรกเลยนะคะ ก็คือว่าถึงแม้ชื่อแบบนวดหินภูเขาไฟหรือนวดหินเกลือหิมาลัยเป๊ะๆเนี่ย เราอาจจะไม่ค่อยเจอในเอกสารทางการของบ้านเราเท่าไหร่อย่างของกรมสบสหรือกรมแพทย์แผนไทยอะค่ะ
ใช่ครับ อาจจะได้ไม่ได้ระบุชื่อนี้โดยตรง
แต่ว่าแก่นของมันคือเรื่องการใช้ความร้อนบำบัด กับการใช้แร่ธาตุบำบัดเนี่ย อืม มันเป็นหลักการที่จริง ๆ แล้ววงการแพทย์สาธารณสุขบ้านเราก็ยอมรับกันอยู่แล้วนะคะ
ครับ คุ้นเคยกันดี
ใช่ค่ะ คล้ายๆ กับเรื่องประคบสมุนไพรหรือว่าการแช่น้ำแร่อะไรแบบนั้นเลย วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันค่ะว่าสองอย่างเนี้ยมันต่างกันยังไง ประโยชน์คืออะไร กลไกเป็นแบบไหน แล้วมันเชื่อมโยงกับหลักสุขภาพที่เราคุ้นเคยกันยังไงบ้างค่ะ
น่าสนใจมากครับ
เริ่มกันที่หินภูเขาไฟก่อนเลยนะคะ หินสีดำๆเรียบๆที่เราเห็นกันบ่อยๆเนี่ยเอ่อมันคืออะไรคะ
ครับ ตัวนี้คือหินบาซอลต์ครับ เกิดจากลาวาที่เย็นตัวลง คุณสมบัติเด่นของมันเลยก็คือ มันกักเก็บความร้อนได้ดีมาก แล้วก็ผิวสัมผัสจะค่อนข้างเรียบละเอียดครับ
อ๋อ เก็บความร้อนได้ดี
ใช่ครับ แล้วหัวใจสำคัญของมันหรือกลไกหลักเนี่ยก็คือเรื่องการถ่ายเทความร้อนเลย ความร้อนจากหินที่อุ่นๆเนี่ยนะครับ มันจะค่อยๆ ซึมลงไปในชั้นกล้ามเนื้อลึกๆเลย พอความร้อนลงไปถึง มันก็ช่วยให้หลอดเลือดฝอยขยายตัว
ขยายตัวหมายถึงว่าเลือดไหลเวียนดีขึ้น
ถูกต้องครับ พอหลอดเลือดขยาย เลือดก็ไหลเวียนดีขึ้น ก็พาออกซิเจน สารอาหารไปเลี้ยงกล้ามเนื้อได้ดีขึ้น ผลที่ตามมาก็คือกล้ามเนื้อที่เคยตึงมากๆ หรือเกร็งอยู่เนี่ย มันก็จะค่อยๆ คลายตัวลงครับ
อืม ฟังดูคล้ายๆ หลักการประคบร้อนของแผนไทยเลยนะคะ
ใช่เลยครับ หลักการเดียวกันเลย แต่เป็นการประยุกต์ใช้กับหินที่เราควบคุมอุณหภูมิได้ค่อนข้างแม่นยำกว่า
หลักก็คงเป็นเรื่องลดปวดเมื่อย ลดกล้ามเนื้อเกร็งอะไรแบบนี้ เหมาะกับคนปวดหลัง ปวดคอบ่าไหล่หรือว่า
ออฟฟิศซินโดรมครับ
ใช่ใช่ออฟฟิศซินโดรมและอาจจะมีผลพลอยได้เรื่องอื่น ๆ ด้วยไหมคะ แบบลดเครียดช่วยนอนหลับ
มีส่วนครับ เพราะความร้อนกับการนวดเนี่ย มันก็อาจจะไปช่วยกระตุ้นการหลั่งสารอย่างเซโรโทนิน ที่เป็นสารแห่งความสุข แล้วก็อาจจะช่วยลดตัว substance P ซึ่งเป็นสารที่เกี่ยวข้องกับการรับรู้ความเจ็บปวด
เข้าใจแล้วค่ะ
ครับ สรุปคือเน้นผลทางกายภาพที่กล้ามเนื้อเป็นหลักเลย แล้วก็ความร้อนยังอาจจะช่วยกระตุ้นการขับเหงื่อได้ด้วยนิดหน่อย ก็เป็นการดีท็อกซ์ผ่านผิวหนังไปในตัวครับ
อืม ใช้ความร้อนเป็นพระเอกเลย
ประมาณนั้นครับ
โอเคค่ะ ทีนี้ข้ามมาดูอีกฝั่งบ้าง หินเกลือหิมาลัย อันนี้หน้าตาสวยเลยนะคะ สีชมพูมีลายๆ ไม่เหมือนหินภูเขาไฟเลย อันนี้มีอะไรพิเศษกว่าคะ รู้แค่ว่ามาจากเทือกเขาหิมาลัย แล้วก็มีแร่ธาตุเยอะมากใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตัวหินเกลือเนี่ยมาจากผลึกเกลือธรรมชาติเลย ที่เขาว่ากันว่ามีแร่ธาตุผสมอยู่หลากหลายชนิดมาก อาจจะถึง แปดสิบสี่ ชนิดเลยนะครับ พวกแมกนีเซียม โพแทสเซียม อะไรพวกเนี้ย
โอ้โห แปดสิบสี่ ชนิด
ครับ ถ้ามองในภาพรวมเนี่ย กลไกของหินเกลือมันจะมีสองส่วนทำงานร่วมกัน หนึ่ง คือมันก็ใช้ความร้อนอุ่นๆน่ะช่วยผ่อนคลายกระตุ้นการไหลเวียนเลือด อันนี้คล้ายๆ หินภูเขาไฟ
ค่ะ
แต่ที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็เป็นจุดเด่นมากๆเลย คือเรื่องการถ่ายเทแร่ธาตุครับ คือมีความเชื่อว่า พอหินเกลืออุ่นๆ สัมผัสกับผิวหนังเราเนี่ย ซึ่งอาจจะมีความชื้นน้อย มันจะเกิดกระบวนการคล้ายๆ การแลกเปลี่ยนไอออนทำให้แร่ธาตุต่างๆ ที่อยู่ในหินเกลือเนี่ย สามารถซึมผ่านผิวหนังเข้าสู่ร่างกายเราได้
อ๋อ หมายความว่าไม่ใช่แค่ร้อน แต่เหมือนเราได้มาร์กผิวด้วยแร่ธาตุไปในตัว
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย หลักการนี้มันก็จะไปสะท้อนแนวคิด เรื่องการดูดซึมแร่ธาตุผ่านผิวหนัง ซึ่งก็คล้ายๆ กับประโยชน์ที่เราได้จากการไปแช่น้ำแร่ หรือการทำวารีบำบัด ที่ทางการแพทย์ก็ยอมรับกันอยู่ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าประโยชน์มันน่าจะเอนไปทางเรื่องผิวพรรณด้วย นอกจากผ่อนคลายแล้ว เช่น ช่วยผลัดเซลล์ผิวให้ผิวเรียบเนียนขึ้น หรือว่าปรับสมดุลค่า พี เอช ผิว ลดความมันอะไรแบบนี้
มีส่วนครับ มีการกล่าวถึงประโยชน์ด้านนั้นด้วย ทั้งเรื่องผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนทำให้ผิวเนียนนุ่มขึ้น ช่วยเรื่องปรับสมดุล ลดความมัน หรือบางคนก็พูดถึงเรื่องดีท็อกซ์ผิวด้วยครับ
มีเรื่องดีท็อกซ์ด้วย
ครับ เป็นการผสมผสานกันระหว่างการผ่อนคลายร่างกาย กับการบำรุงผิวด้วยแร่ธาตุจากธรรมชาติโดยตรงเลย จุดเด่นก็คือการที่ร่างกายอาจจะได้รับแร่ธาตุหลาย ๆ อย่างเข้าไปพร้อมกันตอนนวดนี่แหละครับ
อืม สรุปแล้วถ้าให้เทียบกันชัดๆ ความต่างสำคัญมันอยู่ตรงไหนคะ คือทั้งคู่ก็ใช้ความร้อนเหมือนกัน แต่เหมือนเป้าหมายมันต่างกันหรือเปล่า หินภูเขาไฟดูจะเน้นส่งความร้อนลงไปลึกๆ คลายกล้ามเนื้อเป็นหลัก ส่วนหินเกลือจะเน้นประโยชน์แบบองค์รวมกว่า คือมีทั้งร้อนผ่อนคลายบวกกับบำรุงผิวเติมแร่ธาตุ
จับประเด็นได้ถูกต้องเลยครับ เปรียบเทียบได้ชัดเจนเลย คือนวดหินภูเขาไฟเนี่ยอาจจะเหมือนการทำกายภาพบำบัดเฉพาะจุด ใช้ความร้อนลึกๆ มุ่งแก้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อโดยตรง ในขณะที่นวดหินเกลือจะให้ประสบการณ์ที่ครอบคลุมกว่า มีทั้งเรื่องผ่อนคลาย บำรุงผิวพรรณปรับสมดุล อารมณ์คล้ายๆกันทำสปาทรีทเมนต์ผิวไปพร้อมๆ กับการนวดผ่อนคลายนะครับ
เห็นภาพชัดเลยค่ะ
แต่ทีนี้พอเราพูดถึงเรื่องความร้อน เรื่องแร่ธาตุเนี่ย มันก็ต้องมาถึงประเด็นสำคัญมากๆเลย คือเรื่องความปลอดภัยนะครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้สำคัญ
ครับ คือข้อมูลจากแหล่งที่น่าเชื่อถือในบ้านเรา อย่างเช่น โรงพยาบาลศิริราชหรือยันฮีเนี่ยเขาก็จะเตือนเสมอว่าการบำบัดด้วยความร้อนไม่ว่าจะรูปแบบไหน มันมีข้อควรระวัง หรือบางทีก็เป็นข้อห้ามเลยในบางภาวะสุขภาพ เช่น คนที่เป็นโรคหัวใจรุนแรง ความดันโลหิตสูงที่ยังคุมไม่ได้
อืม
หรือโรคเบาหวาน โดยเฉพาะคนที่มีอาการชาปลายมือปลายเท้า เพราะอาจจะไม่รู้สึกตัวถ้าร้อนเกินไป
อันตรายเลยนะคะ ถ้าไม่รู้สึก
ใช่ครับ แล้วก็คนที่มีภาวะลิ่มเลือดในหลอดเลือดดำ สตรีมีครรภ์หรือบริเวณผิวหนังที่มีแผลเปิด มีการอักเสบ บวมแดงร้อน อันนี้ก็ห้ามใช้ความร้อนโดยตรง รวมถึงคนที่มีภาวะกระดูกพรุนรุนแรงด้วยครับ
โห ข้อควรระวังเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย จุดนี้คือสำคัญมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ ใครที่สนใจนวดประเภทนี้เนี่ย ควรจะต้องปรึกษาแพทย์ประจำตัวก่อนเสมอเลย โดยเฉพาะถ้าเรามีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ต้องเลือกใช้บริการจากสถานประกอบการที่ได้มาตรฐานจริงๆ
ครับสำคัญมาก
ต้องมีผู้ให้บริการที่ผ่านการอบรม มีใบอนุญาต ขึ้นทะเบียนถูกต้องกับกรมสบสด้วย เรื่องการควบคุมอุณหภูมิหินภูเขาไฟ ไม่ให้ร้อนไปจนลวกผิว หรือการดูแลหินเกลือ ไม่ให้มันชื้นหรือละลาย ก็เป็นเรื่องที่ทางสปาต้องใส่ใจเป็นพิเศษเลยค่ะ
ถูกต้องครับ มาตรฐานสถานบริการสำคัญมาก
ค่ะ งั้นสรุปปิดท้ายการเจาะลึกของเราวันนี้กันนะคะ ก็คือว่าทั้งนวดหินภูเขาไฟ และหินเกลือหิมาลัยเนี่ย ต่างก็มีหลักการพื้นฐานที่สอดคล้องกับองค์ความรู้ด้านสุขภาพที่ยอมรับกันในบ้านเราอยู่แล้ว การจะเลือกแบบไหนก็คงต้องดูที่เป้าหมายของเราเป็นหลัก ถ้าต้องการเน้นคลายกล้ามเนื้อที่ตึงมากๆ ปวดเมื่อย อยากได้ความร้อนลึกๆ หินภูเขาไฟก็น่าจะตอบโจทย์
ครับ เน้นแก้ปวดเมื่อย
แต่ถ้าอยากได้ประโยชน์แบบองค์รวม คือทั้งผ่อนคลายสบายๆ แล้วก็ได้บำรุงผิวเติมแร่ธาตุไปด้วย หินเกลือหิมาลัยก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากๆค่ะ
ครับ ให้ประโยชน์ที่หลากหลายกว่า แล้วก็เอ่อผมขออนุญาตทิ้งท้ายเป็นข้อคิดไว้นิดนึงนะครับ
ได้เลยค่ะ
คือในเมื่อทั้งความร้อนแล้วก็แร่ธาตุเนี่ย มันต่างก็มีผลต่อระบบร่างกายของเราทั้งคู่ การที่เราจะนำหลักการของทั้งสองอย่างเนี้ยมาผสมผสานกัน หรือประยุกต์ใช้ร่วมกันในอนาคตเนี่ย มันก็น่าคิดนะครับว่ามันอาจจะนำไปสู่ประโยชน์ที่ส่งเสริมกันมากขึ้นไปอีก หรือในทางกลับกัน มันอาจจะสร้างความซับซ้อน หรืออาจจะมีความเสี่ยงใหม่ ๆ ที่เรายังไม่รู้หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจ ชวนให้เราคิดต่อยอดจากข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ได้ครับ
เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ชวนให้ติดตามกันต่อไปในอนาคตเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะวันนี้
ยินดีครับ